รู้ไหมคะคุณแม่แม่ทำไมการล้างขวดนมถึงสำคัญ เพราะการล้างขวดนมช่วยป้องกันการติดเชื้อทางลำไส้และกระแสเลือดของทารกได้ ดังนั้นการรักษาความสะอาดขวดนมของลูกจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างขวดนม แปรงล้างขวดนม ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนม กะละมัง ล้างมือก่อนล้างขวดนม การล้างมือก่อนช่วยให้สิ่งสกปรกไม่ไปติดขวดนมของลูกน้อย เทนมที่เหลือทั้งหมด จากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่า ไม่แนะนำให้คุณแม่แช่นมลูกทิ้งไว้ในขวดค้างคืนนะคะ เพราะจะเป็นการสะสมแบคทีเรียและทำให้ล้างออกได้ยาก ผสมน้ำยาทำความสะอาดขวดนมและน้ำเปล่าตามที่ฉลากระบุ แช่ขวดนมทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที การแช่ขวดนมทิ้งไว้เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและช่วยทำความสะอาดได้ง่าย สำหรับแปรงแบบฟองน้ำจะช่วยให้เราล้างขวดนมได้แบบไม่มีรอยขีดข่วน ตอนล้างให้คุณแม่สังเกตแปรงให้ล้างไปจนถึงก้นขวด ส่วนแปรงแบบที่สามารถหมุนสวิงได้จะช่วยให้คุณแม่ใช้แรงน้อยลงในการล้างค่ะ ทำความสะอาดขวดนมให้ทุกซอกทุกมุม โดยมีเคล็ดลับแนะนำคุณแม่ดังต่อไปนี้ค่ะถอดอุปกรณ์ทุกชิ้นออกจากกันเพื่อให้ทำความสะอาดทุกบริเวณได้อย่างทั่วถึง การล้างจุกนมควรล้างอย่างระมัดระวังเพราะหากแรงไปอาจทำให้จุกนมแตกบริเวณปลาย เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยก็ล้างด้วยน้ำสะอาดหนึ่งน้ำและน้ำไหล สองถึงสาม น้ำค่ะ หรือจนกว่าฟองน้ำจะหมด ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำขวดนมและอุปกรณ์ต่างๆไปฆ่าเชื้อ คุณแม่ควรประกอบอุปกรณ์ต่างๆให้ครบก่อน เพื่อลดการสัมผัสอุปกรณ์ และให้ใช้เครื่องนึ่งที่สามารถอบแห้งได้ในตัวนะคะ จะสะอาดกว่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อให้ขวดนมที่ฆ่าเชื้อแล้วสะอาดอยู่เสมอ แนะนำให้คุณแม่ไม่นำขวดนมออกจากเครื่องก่อนการใช้งานนะคะ อย่าลืมนะคะคุณแม่ การล้างขวดนมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราต้องพิถีพิถัน ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กด subscribe ไว้ดีคิดด้วยนะครับ